เช้าวันพุธ ที่น่าจะเข้า ฤดูหนาวแล้ว แต่ก็ยังอุตส่าห์จะมีฝนตกอีก ก็น่าจะเป็น ฝนจาก พายุอะนะ น่าจะเป็นฝนจากพายุ ตกเบาๆ ตกเรื่อยๆ แบบนี้น่าจะยาว นะครับ ตกไปทั่วเลย อันนี้เป็นรถของ ลูกค้าฝรั่งนะครับ เช็คระบบไฟจริงๆแล้วก็ ไม่ได้รับ แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะ ว่าเราก็ไม่ได้ เอ็กซ์เพิร์ท ขนาดที่เราจะมารับระบบไฟนะครับ วันนี้พามาดูนะฮะ ก็ เดินไฟได้ มั่วมาก นะครับ ก็ มีสายขาดสายหลุดนะครับ อุปกรณ์เบื้องต้นก็ยังไม่มีอะไรเสียหายนะครับ คันเร่งค้างแบตเตอรี่เสื่อมนะฮะ ก็ วัดด้วยโวลต์แล้วก็มีแค่ประมาณ สิบเอ็ด โวลต์ สิบเอ็ด โวลต์ หก สิบเอ็ดจุดหก สิบเอ็ดจุดเจ็ด แล้วก็เลยแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ ก็เช็คพวก ยู เอส บี นะฮะ มันสายมันขาดนะครับ มาไม่ครบวงจรก็ทำการเปลี่ยนสายไล่เก็บให้นะครับ วันนี้ มาก็ได้บ้างไม่ได้บ้าง นะครับ ส่วนอันนี้บางคนยังไม่เคยเห็นหน้าตาตัวนี้ อันนี้ผมไว้เช็คเป็น indicator นะครับ ไฟสามสี นะครับ เสียบกับปลั๊ก สิบสอง โวลต์จะบอกสถานะเป็น เขียวเหลืองแดงนะฮะ ตอนนี้เสียบมาก็แดงเลย เมื่อสักครู่นะครับ ก็ ทำการชาร์จ ชาร์จแบตให้นะฮะ ชาร์จแบตให้ นะฮะ แบตที่ใช้ก็เป็นของ Yuasa นะครับ Yuasa บังเอิญมีอยู่ก็ จัดไป ก็ โดยรวมแล้วก็ ก็เขอะๆนะ ก็เดี๋ยวจะเช็คสภาพให้นะครับ โดยรวมทั้งคันแล้วกัน เพราะว่า เห็นว่า เขาจะไปไปออกทริปน่านนะครับ ก็เดี๋ยวดูดูผ้าเบรกดูอะไรให้ นะครับ หล่อลื่นสายคันเร่งเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ ระบบโช้คก็ยังยังพอได้นะครับ อันนี้พามาดูโช้คหลังของ เอรินนะครับ ตรงรุ่น Versys นะครับ ตัวนี้ก็ยังทำงานปกติ ดีอยู่นะครับ ดูนะครับ ฟังเสียงนะฮะ ตัวหมุนปรับ rebound เห็นไหมฮะ อันนี้คือเสียงดังชัดเจนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่า แรงดันของ กระบอกแก๊ส ในในโช้คเนี่ย มันยังทำงานดีอยู่นะฮะ ไม่มีอาการรั่วซึมถึงแม้ว่า รถจะถูกใช้งานมายังสมบุกสมบัน <laughs> ดูจากสภาพรถแล้วก็ ลุยมาพอสมควรนะครับ เนี่ยหมุนแล้วก็ยังเสียงดังแป๊กๆอยู่ อันนี้คือโช้คที่ ทำงานปกตินะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ แกนก็ยังใสฮะ ไม่มีคราบน้ำมัน ไม่มีอาการ รั่วซึมให้เห็นนะครับ แรงดันก๊าซก็ ปกตินะฮะ ทำให้วาล์วมันหมุนได้เสียงดังชัดเจนขนาดนี้นะครับ รถที่ หมุนปรับ rebound ตรงนี้แล้วไม่มีเสียงหรือว่ามีเสียงเบาๆเนี่ย แสดงว่าโช้คคุณมีอาการรั่วซึมแล้วนะครับ อาจจะเป็นรั่วซึมของห้องห้องแก๊สนะครับ ก็สามารถที่จะส่งมาซ่อมได้ อันนี้เดี๋ยวเรา ชาร์จแบตแล้วก็ ติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็ เสร็จแล้วฮะ นี่ก็เป็นแบต Yuasa นะครับ นี่ชาร์จไว้ตั้งแต่เช้า ก็ประมาณ ชั่วโมงเอ่ย หก แปด แปดชั่วโมง แปดชั่วโมงได้นะครับ นี่ก็แบตเต็มละ เดี๋ยวเราก็ไปติดตั้งในรถกัน อันนี้ก็ติดตั้ง เข้าตัวรถเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาดู indicator ตัวนี้กันนะฮะ ว่าขึ้นเป็นสีเขียวหรือยัง เมื่อเช้านี้เสียบสีแดง อันนี้เป็นการต่อแบบผ่านรีเลย์นะครับ ผ่านฟิวส์ก็ถูกต้องก็ ตัดปัญหาเรื่องระบบไฟ ช็อตไฟรั่วไปนะครับ นี่ก็เป็นสีเขียวแล้วก็คือขึ้น สิบสอง โวลต์นะครับ เต็ม สิบสอง โวลต์ เพราะว่าเราชาร์จมาเรียบร้อย ไฟตัวนี้เดิมทีไม่ติดนะฮะ นี่ผมก็เดิน หาหาเดินสายหาจุดที่นี่จุดที่ขาดนะครับ ก็เรียบร้อยแล้ว นี่ไฟก็ขึ้นแล้ว สามารถที่จะชาร์จ จี พี เอส ชาร์จโทรศัพท์ได้ นะครับ ส่วนด้านนี้ก็ขึ้น Error นะครับ อันนี้ก็แนะนำให้ซื้อเปลี่ยนใหม่ก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ โอเค นะครับ ตัด แบตใหม่ๆกดชึ รึ่งเดียวติดเลย ติดง่ายมากนะครับ ก็ถือว่าเสร็จในส่วนของผมนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นผมเดินหน่อยผมจะไม่ทำสายแบบเนี้ย เนี่ย ดูน่ากลัวมากเลย ดูน่ากลัวมากเลย ไม่มีกระดูกงูไม่มีอะไรหุ้มเลยนะครับ ก็อันตรายพอสมควร ก็ถือว่าเสร็จนะครับ พร้อมใช้ พร้อมใช้ สปอตไลท์ สปอตไลท์ก็โอเคนะครับ ติดเรียบร้อย ก็งานไฟไม่ได้รับนะครับ ไม่ได้รับ ก็เก็บนิดๆหน่อยๆได้ แต่ว่าไม่ไม่ได้รับ เพราะว่าผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเปิดรับจริงๆนี่ผมต้อง ต้องมั่นใจเหมือนเหมือนงานโชคอ่ะ ถ้าผมไม่มั่นใจผมก็จะไม่เปิด ไม่เปิดรับนะครับ เหมือนง่ายนะครับ แต่ไม่ง่าย อย่า อย่าประมาทนะครับ ไฟช็อตนิดเดียวนี่ กล่องพังได้เลยนะครับ หนักๆก็ไฟไหม้รถนะครับ อย่าให้ถึงกันนั้นเลย <laughs> นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ